สวัสดีครับดีๆ สิ มักกินหลาย ไปเดินลงไปลูก หมดแล้วลูก ไป ยามมื้อแลงอยากเล่นค่ะ สวัสดีครับ ดีๆ ไหม มา อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ลมว่อยๆ <coughs> มื้อนี้วันลอยกระทงค่ะ พุ้นน่ะ ดีใจเด้พี่น้อง แล้วยามมื้อแลงก็ โอ้ย มื้อนี้บ่ได้พาลาวลงแต่เช้าค่ะ ลาวก็สิอยากแล่นเล่น <coughs> แห้งแห้ง มื้อคืนนี่ฝนนั่น ฝนลงหน่อยๆ เด้พี่น้อง มื้อคืนนี่ ไปลูกไป น่ะ นกกระยางขาวมากินหอย ไปลูกไป เดี๋ยวตอนเย็นแม่พามาลอยกระทงในหนองสาเฮานี่ ฮะ พุ้นน่ะ ลมดีดีพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ไปลูกไป ไป ไปวิ่งไป กินข้าวแลงแล้วค่ะ กินข้าวแลงแล้ว อยากแล่นเล่น หมายุคใหม่ค่ะพี่น้อง กินข้าวก่อนเจ้าของ เพราะว่าเจ้าของกะคาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ บ่ได้กินมันกวนเด้ค่ะ หมาน้อย ยามมื้อเช้าก็แต่เดิก ยามมื้อแลงก็ 4 โมงแลงค่ะ มาลูกมา อุ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ลมว่อยๆ